สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำขนมปังฮอทดอกเสียบไม้แบบนี้เลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะให้ดูตัวเนื้อขนมปังค่ะ นี่ค่ะ หยิบออกจากไม้ก็จะมาประมาณนี้เลยค่ะ หรือใครจะชอบแบบกัดกินเหมือนลูกชิ้นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อตัวขนมปังก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ความนุ่มก็ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะเตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันโดยที่เราใช้แป้งขนมปังค่ะ สิบสี่ ช้อนโต๊ะหรือ สองร้อยสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แป้งขนมปังไม่จำเป็นต้องร่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราใช้ สาม ช้อนโต๊ะหรือ สี่สิบห้า กรัม และก็ตามด้วยยีสต์ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ ห้า กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นยีสต์หวานค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาและก็จะตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จำนวนหนึ่งฟองค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยนมสดค่ะ เจ็ด ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยห้า กรัมค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องนวดแบบนี้นวดมือก็แนะนำให้ใช้นมสดแค่ หก ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เขาจะได้นวดง่ายค่ะ ถ้าใช้เครื่องนวดแบบนี้ก็ เจ็ด ช้อนโต๊ะได้ค่ะ นะคะ ถ้านวดมือก็ใส่นมน้อยกว่านี้นะคะ เขาจะได้นวดง่ายๆค่ะจากนั้นนะคะ ทำการนวดไปก่อนค่ะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ นี่ค่ะ พอครบ สิบ นาทีเราค่อยใส่เนยสดลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ตัวนี้เป็นเนยสดจืดค่ะ จะเป็นเนยสดเค็มก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนวดต่ออีกเป็นเวลา สามสิบ นาที ถ้าใครนวดมือนะคะ ก็นวดไปเลยค่ะ จนกว่าเขาจะขึงเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ เราไปตัดแบ่งแป้งได้เลยค่ะแป้งนะคะ เราจะทำการแบ่งแป้งก้อนละ สามสิบหก กรัมนะคะ เราจะแบ่งแป้งได้ทั้งหมด สิบสอง ก้อนค่ะ เราจะคลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คลึงเป็นก้อนกลมๆได้ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะแบ่งจนครบทั้งหมด สิบสอง ก้อนเลยค่ะ นี่นะคะ พอแบ่งครบ สิบสอง ก้อนแล้วนะคะ เราเตรียมฮอทดอกค่ะ นี่นะคะ ฮอทดอก สิบสอง ชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะ มารีดแป้งกันค่ะเราก็จะทำการรีดแป้งนะคะ เป็นลายยาวแบบนี้นะคะ ให้ความกว้างนะคะ เท่ากับฮอทดอกพอดีเลยค่ะ แต่ว่าความยาวตามชอบได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาวางฮอทดอกเขาก็เสมอพอดีกับตัวฮอทดอกก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ พอรีดตรงไปปลายรีดให้บางๆสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ม้วนไปเลยค่ะ แบบนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดแบ่งได้เลยค่ะ เราตัดแบ่งเป็นสี่ชิ้นค่ะ แบ่งเป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการเสียบไม้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสียบไม้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ชิ้นหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำจนครบหมดทั้ง สิบสอง ชิ้นเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เราจะทำการพักแป้งไว้เป็นเวลา ห้าสิบ นาทีค่ะ ให้ตัวขนมปังเขาขึ้นฟูค่ะ นี่นะคะ พอเขาขึ้นฟูเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ชั่งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเยอะหรือชอบน้อยค่ะ เราจะราดซอสมะเขือเทศก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ราดไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะราดจนครบทุกชิ้นเลยนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยมายองเนสค่ะ ก็จะราดไปเลยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ผงออริกาโน่ค่ะ ใส่ปริมาณตามชอบ ถ้าใครไม่มีตัวผงออริกาโน่ก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ค่ะ มีอันไหนก็ใส่อันนั้นได้เลยค่ะ อบไฟบนล่าง สองร้อย องศาใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็รอจนครบเวลาเลยค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาเขาก็จะเต็มถาดแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมปังฮอทดอกเสียบไม้แบบนี้เลยค่ะ และท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ